สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ พามาเบิ่งลูกชายหล่าข้อยคือเก่าล่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมากะได้ปล่อยแต่เช้าค่ะพี่น้อง คุณชายจอมกวน เนี่ย ตื่นขึ้นมาเช้าปานใดก็หยอกกันคือเก่าค่ะ หลังจากที่หลายมื้อหลายเว็น แม่ต้อยบ่ได้เอาน้องให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ากะคาคือว่าล่ะ คาธุรกิจของการงานของแม่ต้อย บ่ค่อยได้มีเวลามาเอาถ่ายน้องลงให้เบิ่ง มื้อนี้ก็มีโอกาสเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าพี่น้องก็อาจจะว่าแม่ต้อยบ่ค่อยลง ก็บ่ค่อยได้ลงอีหลีล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็คาเฮ็ดงานเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ทีมงานเรากิน จั่งซี้แหละ ตื่นขึ้นมาก็หยอกกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ขี้ดื้อ คุณชายขี้ดื้อ ดื้อหยอกแต่อ้าย เอา เอา อ้ายกำลังจะฮ้ายแล้วพี่น้อง หั่นน่ะ ตาย ตายแล้วไอ้เต้ ไอ้เต้ตายแล้วไอ้เต้ เอา หั่นน่ะ อ๋อ <laughs> ไอ้เต้เริ่มเมื่อยแล้ว ไอ้เต้เริ่มเมื่อยแล้ว อ๋อ อย่ามาใกล้แม่ อ่ะ อ่ะ เอ้าโดดอ้า เอ้าอ้าตึงเอ้า เอ้า อ่ะ อะไรเตะเตะอะไรเตะ เตะอะไรเตะเตะ อะไรเตะเตะเตะ อ่ะ อ่ะ เตะก็แห้งบ่คอยอ้อ นี่ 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 อ้า จักหน่อยหยอกกันเมื่อยแล้วก็ไปลงน้ำเด้บัดนี้ ไอ้เต้เพิ่น ไปลงน้ำอยู่หนองสาหลังบ้าน อ้วนคัก อ้วนคักไอ้เต้เพิ่นก็ดี มีแต่โตอ้วน เอ้า อ้า เพราะว่าแม่ต้อยเกียเพิ่นเป็นเวลา ยามมื้อเช้ามาจั่งซี้ก็จะขังเกียเพิ่น คันบ่กินหัวอาหารหมดแม่ต้อยก็จะบ่ปล่อยเพิ่นออกมาเนาะพี่น้อง ต้องปล่อย เอิ้นยามเจียอาหารก็ต้อง ขังเพิ่นไว้ค่ะ แม่ต้อยก็ถึงว่าจะยากการยากงานแม่ต้อยก็จะ เจียเพิ่นเป็นเวลาคือเก่ายามเช้ามา กับยามมื้อแลง สองเวลา ถ้าเวลาจะเจียหัวอาหารแม่ต้อยก็จะขังเพิ่นไว้ ล่อเพิ่นเข้ามาขังไว้ คันบ่ซั้นเพิ่นก็จะบ่กินอาหาร <laughs> คันเพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะนายเต้ คันเพิ่นกะ อะล่ะ อะล่ะ คันกะว่าเพิ่นจะบ่มีแรงเพิ่นสิซึม สิหงอย สิเหงาอยู่ คันเพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นก็สิหยอกกันกับน้องอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เอ้อ อ้อ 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 เมื่อยแล้วบัดนี้ เมื่อยแล้วบัด เอ้า เมื่อยแล้ว อ๋อ อ๋อ เอิด เอิด นี่ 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 ไอ้ นี่ นี่ ไอ้เต้เริ่มไล่แล้ว นี่ นี่ มึงอย่าเจือบัดนี้ อย่าเจือ เข้าไปอยู่ใต้โต๊ะบ่บัดนี้ ฮะ ไอ้เต้ เบิ่ง เนี่ย มาเล่มกินหัวอาหาร เล่นเมื่อยแล้วก็มากินอาหาร เบิ่งแม่จะมาเปิดน้ำให้มาบัด เล่นเมื่อยแล้วสิอยากน้ำเด้อบัด โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง หกแหน่จักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเปิดน้ำให้ลูกชายก่อน ขอโทษขออภัยนะคะ เปิดน้ำให้ลูกชายก่อน เพราะว่าเล่นหยอกกันเมื่อยแล้ว หยอกกันเมื่อยแล้วเพิ่นก็จะหิวน้ำ เต้ เต้ เต้มานี่มา นี่น้ำนี่ นี่น้ำนี่ อ่ะ กิน อ่ะ มากินอยู่สายยางพี้ติ อ่ะ เอ้ย อย่าเสียด มันถืกแม่ เนี่ย อันเพิ่นนี่เอาตีนลงจุ่มโลด บ่กินคือบ้านเขาเด้นี่ กินน้ำเป็นหยังจั่งเอาตีนลงจุ่ม โอ้ แล้วก็ถ้ากินน้ำของเพิ่นพี่น้อง เอาตีนลงจุ่มพร้อม โอ้ย จอมซนเลย ไป ออกไป ออกไป เออ บักหล่า หากิน แม่ต้อยก็จะตักใส่ไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ต้อยก็จะตักใส่อันนี้ไว้จั่งซี้ล่ะ โอ้ย เมื่อยตี้หยอกกัน เมื่อยตี้เซาโหบโหบ เซาโหบโหบบ่อีพ่อ หือ หือ เอ้า เพิ่นหยอกกันเมื่อย เพิ่นหยอกกันเมื่อยแล้วเซาโหบโหบอยู่บัดเบิ่ง เบิ่งอย่ามาใกล้แม่ ไป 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 ไปพุ้น ว้าย อย่ามาใกล้แม่เนี่ย โอ้ย จะแม่นมาอ้อนเอาหยังบัดพี่น้อง เอ้า เอ้า ไปล่ะ ไป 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 เบิ่งอย่ามาใกล้แม่ เปียก นี่ ไปหาเล่นสูพุ้น หยอกกันเมื่อยแล้ว แล้วก็มาหากินน้ำ กินน้ำแล้วก็มากินอาหาร อย่ามาหาแม่เอา โอ้ย มึงเนี่ยจะมาอ้อนอีหยังบัด เอ้า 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 นี่ มีแต่น้ำเปียกแม่ ไปหาบักหิวพุ้นไป บ่กล้าไปหาบักหิวติ มันหยอกติ หยอกกันเมื่อยล่ะติ เบิ่ง เต้ โอ้ย ยับออกไปลูก มาเฟีย เอ้า ใช่ล่ะบักเต้ โอ้ ใช่ล่ะบักหิว พุ่น พุ่น บักหิว พุ่น บักหิว พุ่น ไปหาบักหิวไป ไปหาบักหิวไป มึงเตรียมพี่น้อง มาเฟียแม่ เฮ็ดหยังมัน หึ เมื่อยมาไปนอนลง นั่งลงเร็ว นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง เออ นั่งลง เออ นั่งลง นั่งลงหั่นล่ะ เออ นั่งลงพี่น้อง นั่งลงก็สิมีแต่อยากมาเดือแม่ ว้า เอ้า นั่งหั่นล่ะ บอกให้นั่งลง นั่งลงแล้วยังสิมาเฟียแม่อีกอยู่ อยู่หั่นอย่ามา หั่นล่ะแม่เปียก เอาล่ะ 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 ชายรูปหล่อ <laughs> อาชายรูปหล่อ ละ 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 อันนี้ อันนี้ อย่ามาดูดแม่ แม่เปียก อ่ะ อย่ามาดูดแม่ โอ้ย โอ้ย ท่าเพิ่นนั่งพี่น้อง โอ้ย นั่งนำก็บ่ได้ดอก มาเฟียคักเฟียแหน่ เฮ้อ ท่าเพิ่นนั่งเฝ้าแม่ต้อยพี่น้อง อย่าขึ้นมา เห็นขึ้นมาก็สิขึ้นมานำ <laughs> เต้เอ้ย นายเต้เอ้ย กินหัวอาหารแล้วก็มากินน้ำ ปล่อยออกมายามเช้าก็ต้องหยอกกัน หยอกกันเมื่อยแล้วไปไผไปมัน ไปไสบุนี่ คุณชายจอมดื้อข้อย ใช่ล่ะ ไปไสบุนี่ บ่เห็นล่ะพี่น้อง รีบมาไปทางใดบุ ประตูบ้านก็ออกบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าปิดไว้อยู่ เพิ่นก็อยู่ในบริเวณบ้านนี่ล่ะ ส่วนคุณชายเต้ข้อย กินอาหารอย่างเดียว หยอกเมื่อยแล้ว ค่ะ พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็จะไปหาเฮ็ดอย่างอื่น ภารกิจอย่างอื่น สำหรับคลิปน้องหิวน้องเต้ แม่ต้อยก็บ่ค่อยได้เอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ้ามีเวลาแม่ต้อยก็จะเอาลงให้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ขอบคุณ FC ที่บ่ข้ามโฆษณา เบิ่งคลิปจนจบ บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ แม่ต้อยกับน้องหิวน้องเต้ ขอบคุณ FC หลายๆ ที่ยังติดตามให้กำลังแรงใจแม่ต้อยอยู่เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ